สวัสดีครับแพรเราเดียวครับ
ฮัลโหล นี่ค่ะ อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ ไอริณล้อเดียวค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาฝึกขึ้นขี่ล้อเดียวเป็นบทที่3นะครับ
แบบไม่จับราวนะคะ งั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
เฮ้ยลินเราปั่นจักรยานกันไหม
โอเค
เอ้ยไอรินพี่มีเคล็ดลับใหม่จะมาบอก ถ้าไอรินจะตกรถ ให้ไอรินเลี้ยวรถเหมือนงูเลื้อย จะไปกันเลย
โอเค
เฮ้ย แล้วเราจะขึ้นยังไงเราก็ไม่มี
อ๋อ ไอรินมี เคล็ดลับให้พี่แทนด้วยนะ เราจะมาฝึกแบบขึ้นแบบไม่จับราวใน 6 นาฬิกาและ 9 นาฬิกาค่ะ
งั้นไปเลยกันเลยครับ
ไปเลยเลย
ต้องฝึกการกลับรถ โดยเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ถ้าเราต้องการเลี้ยวซ้ายให้หันหัวหันหน้าหันคอไปทางซ้าย จะทำให้ไหล่และลำตัวเอี้ยวไปด้วย ซึ่งขาทั้งสองข้างของเราจะหนีบเบาะและ หันไปตามทิศทางของหน้าและหัวของเรา จะทำให้สะโพกของเราบิดตัวไปด้วย ต้องฝึกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อสร้างประสบการณ์การ ทรงตัวให้ดีขึ้น
ฝึกควบคุมความเร็วแบบล้อเดียวนะคะ ช้าไปหาเร็วหรือเร็วไปหาช้าก็ได้นะคะ ไอริณนะคะ จะเริ่มต้นด้วยช้าไปหาเร็วและเร็วไปหาช้าค่ะ อันนี้คือช้าสุดเลยนะคะ ต่อไปออมแรงค่ะ ออมแรงเยอะๆเลยนะคะ ไปหาเร็วค่ะ เริ่มสปีดเลยนะคะ เร็วไปหาช้าค่ะ ต่อไปเป็นแบบเร็วไปหาช้านะคะนี่คือสปีดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ เพื่อนๆจะ ทรงตัวไม่ค่อยได้นะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะฝึกทุกวันด้วยนะคะ ช่วงแรกๆเพื่อนๆจะตั้งตัวไม่ได้นะคะ ไอริณนะคะก็จะให้เพื่อนๆนะคะฝึกฝนไปทุกวันนะคะจนกว่าจะเก่งเหมือนไอริณนะคะงั้นเพื่อนๆ ปั่นไปกับไอริณพร้อมๆกันเลยนะคะถีบนี้ ค่อยๆปั่นนะคะ ให้เพื่อนๆฝึกขี่ควบคุมล้อเดียวโดยช้าเร็วเร็วช้าช้าเร็วเร็วช้าค่ะ ก็ฝึกขี่กลับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ เพื่อพัฒนาและควบคุมล้อเดียวให้ชำนาญค่ะ จะทำให้ระบบประสาทรู้ศูนย์การทรงตัวค่ะ
จะมาฝึกท่าขึ้นแบบ6นาฬิกากันครับ6นาฬิกาคืออะไร ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ นำที่ถีบ ไว้ ที่ที่ต่ำสุดนะครับ นี่เลยเหมือน เข็มปัดนาฬิกานะครับ ที่หน้านาฬิกาเนี่ยจะมีเลข6อยู่ด้านล่าง และเลข6จะอยู่ต่ำสุดเลยนะครับ ขอเรียกว่า6นาฬิกาครับ เราจะมาขึ้นแบบ6นาฬิกากันครับ อย่างแรกเลยเอาเบาะเข้าเป้าและหนีบครับ และ นำขาถีบ ไว้ต่ำสุดนะครับ จากนั้นนำขาข้างที่ถนัด มาวางไว้บนขาถีบนะครับ ซึ่งขาถีบ จะอยู่ใน6นาฬิกาครับ จากนั้น นำขาข้างที่ไม่ถนัดยันพื้นไว้นะครับ กางแขนออก ตาชำเลืองที่ ขาถีบข้างที่สูงกว่านะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสปริงตัวขึ้นมาครับ ทำไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะชำนาญนะครับ เมื่อยกขาที่ดันพื้น มาไว้บนที่ถีบ นะครับ ให้เพื่อนๆมีสมาธิหลังตรงและให้เพื่อนๆยกไปด้านหลังยกไปด้านหน้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ จากนั้นถ้าเพื่อนๆขึ้นเสร็จแล้วให้เพื่อนๆถีบไปด้านหน้านะครับช่วงแรกๆเพื่อนๆอาจจะเสียการทรงตัวแต่ถ้าเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็จะทำได้เองครับ ทำให้ดูเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียการทรงตัวแล้วให้เพื่อนๆปล่อยจักรยานแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ
ไอริณ จะสอนเพื่อนๆฝึก9นาฬิกานะคะ9นาฬิกาจะอยู่ในแนวราบค่ะ ไอริณถนัดขาข้างซ้ายนะคะ9นาฬิกาจะอยู่ขาข้างซ้ายนะคะ ส่วนขาที่ไอริณไม่ถนัดนะคะจะอยู่ใน3โมงค่ะ ไอริณนะคะถนัดขาข้างซ้ายนะคะ วางบนที่บันไดถีบนะคะ เวลา9นาฬิกาและเอาเบาะเข้าเป้าค่ะ ตาชำเลืองไปที่บันไดถีบนะคะ บ่าย3โมงค่ะ ยกตูดขึ้นนะคะและกางแขนออกพร้อมเอาขาข้าง บ่าย3โมงนะคะ แล้วก็ ขึ้นแบบนี้ค่ะทบทวนอีกรอบนะคะ ไอริณนะคะถนัด ขาข้างซ้ายนะคะ เอาไว้บนที่ปั่นนะคะ9นาฬิกาค่ะเอาเบาะเข้าเป้า ตาชำเลืองไปที่ บันไดถีบนะคะ เวลาบ่าย 3 โมงค่ะ แล้วก็ยกตูดขึ้นนะคะ กางแขนออกนะคะ พร้อมที่จะปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นไปพร้อมกับไอริณเลยนะคะ กางแขนออกด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอครับ
Thank you for watching this video. Bye bye.
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ